คุณพ่อต้องสองทำบ่อยๆ
แบบปังๆอ่ะ
ปังๆค่ะ
AI ครับ
เริ่มยังคะ5 4 3 2ค่ะล่าสุดกับวันเกิด
ครับผม
เรียกว่าฉลอง
ฉลอง
44เป็นยังไงบ้างคะพี่
44 แล้วก็ปีนี้
เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีครับ ก็จริง ๆ วันเกิดทุกปีก็เป็นวันที่ดีที่คนที่รักเราก็จะมาร่วมกัน เรามาทำบุญด้วยกัน เรามาแบบว่าสังสรรค์กัน เรามาเจอหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทุกปีเราก็จัดแบบนั้น แต่ผมว่าเชื่อว่าคำถามมันไม่ได้ถามเรื่องนี้
เกินก่อน
ใช้คำว่าเกริ่นก่อน
คำถามมันจะถามว่าลงรูปอะไรไปถูกไหม โอเค รูปนั้นก็คือจริงๆเราก็ตั้งใจว่าอายุ 44 แล้วอยากจะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกันระดับหนึ่งแล้วก็ที่บ้านก็รู้สึกว่า เขาก็จะทักเหมือนกันว่าช่วงนี้ดูฉุกๆขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบว่าไปซุ่มมาฟิตซ้อม
อืม
มาเพื่อที่จะแบบอยากจะสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ once in a time in a lifetime ที่เราจะได้แบบ
อืม
มีรูปสวยๆ แล้วก็มีแบบ ที่คนบอกว่าเอ้ยทำซิกแพคมันยากเราอยากรู้มันยากจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากจะลองทำดู
เป็นไงฮะได้ทำจริงๆแล้วมันยาก
<coughs> มันยากครับพูดตรงๆเลย ก็ จริง ๆก็โอเคมันต้องอาศัยความตั้งใจของเราด้วยอย่างหนึ่งแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยคือคนรอบข้างต้องร่วมมือกันต้องช่วยกัน เพราะว่าการคุมอาหารการกินเนี่ย
การกินแหละ
อืม
เป็นเรื่องสำคัญมาก เราก็ต้องอธิบาย
ค่ะ
ให้คนที่อยู่รอบตัวเราฟังว่าแบบเฮ้ยเราต้องกินแบบนี้ เราต้องอาจจะมีเวลาที่เราต้องไป cardio แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งที่บ้านก็ช่วยกันโดยเฉพาะคุณภรรยานี่ช่วยมาก
อืม
ช่วยอุดปากไว้บอก
อย่า
เธอต้องหยุดแล้วนะ
อย่ากิน
อย่า
<coughs> เพราะฉะนั้นการที่เขาไปถ่ายรูป
เออ
ยืนข้างๆแล้วก็บอกว่านี่ของฉันอะไรเงี้ยก็โอเคถูกต้อง
ถูกต้องแล้ว
พี่ออยรู้สึกยังไงคะกับ
ทำดีมา
กับร่างทองของพี่บีม
คุณสามีในนี้
ก็รู้สึก เขาเรียกก็ยินดีกับเขาแหละ เพราะว่าเห็นความตั้งใจ เพราะว่าแรก ๆ เนี่ย ออยว่าช่วงเริ่มต้นน่ะเป็นช่วงที่แบบยาก เพราะว่าไหนจะเรื่องของวินัยที่เราจะต้องไปฟิตเนส3 วันต่อ1สัปดาห์ แล้วก็เรื่องอาหารอีกเนี้ยแรก ๆ ก็ ยังดูแบบ cheat day ซะเยอะ <laughs> แต่ว่าพอเทรนเนอร์เขาบอกมีdeadline แล้วว่าวันนี้จะต้องถ่ายรูปนะ
ค่ะ
เขาก็มีกำลังใจฟิตอะไรเงี้ยแล้วก็พอเดือนหนึ่งปุ๊บน้ำหนักลงเร็วมากค่ะ
อืม
พอน้ำหนักมันลงมาถึงระดับหนึ่งออยว่าร่างกายมันคุ้นชินกับการเผาผลาญอะไรเงี้ยออยคิดว่าตรงนั้นมันจะลงเร็ว
อืม อ่ะอาหารการกินค่ะ
ใช่
กินอะไรบ้างคะ
ก็เน้นเรื่องโปรตีนค่ะ ก็คือ ไข่ต้มทุกมื้อ
ค่ะ เออ
มื้อหนึ่งประมาณ3-4ฟอง แต่ว่าก็คือไม่เอาไข่แดง
อ่า
แล้วก็ที่ทานได้อีกก็คือมีเนื้อไก่เป็นอกไก่แล้วก็กุ้ง
อืม
อันนี้ทานได้ แล้วก็ถ้าอยากกินขนมก็จะเป็นฟักทองอบ
งด ลดแป้ง
อื
<laughs>
ม
กินฟักทองเยอะจริงๆครับ
ฟักทองอบ
ระยะเวลาค่ะกี่เดือนนะคะ
ใช้ระยะเวลานาน
ถึงได้เอาถึงได้
อืม
กว่าจะได้
จริงๆ
จริงๆถ้าตอนที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะแบบ
ช่วงลดจริงๆมาคุมอาหารจริงอะเดือนหนึ่ง
ช่วงลดจริงๆเดือนเดียว ลองดู
อืม
อาหารสำคัญมาก
เดือนหนึ่งนี่คือประมาณเดือนครึ่งแล้วกันอ่ะประมาณลดไปประมาณแบบ10 โลอ่ะ 10โล
กี่กิโล 10 โล
ใช่แต่ว่าบีมเขาก็จะไม่ถึงขั้นกินจืดนะคะก็ยังปรุงรสปกติเพียงแต่ว่าเราก็แบบ
อื ม
เค็มปิดครับ
ยังเป็นกุ้ง <laughs> ก็ยังมีน้ำจิ้มมีอะไรอยู่เพราะไม่งั้นมันจะยิ่งเหนื่อยมันจะกลายเป็นทรมาน
ใช่ใช่ใช่ผมคิดว่า คือทำอะไรก็ทำอย่างที่เราทำได้ดีกว่าก็
อืม
หลักๆก็คือลดแป้งแหละลด
ลด
อ่า
แบบ
แป้ง
ลดอะไรของหวานแต่ก่อนผมจะเป็นคนชอบกิน
รสชา
เอ
ชาไทย
ไทย
อ
ตอนนี้ก็ยังกินอยู่
เลย
<laughs> ถ่ายรูปแล้วก็กลับมากิน
ระยะเวลาอันสั้นนะคะมันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมาก10 กิโลเพื่อนๆคนรอบข้างที่ไม่รู้เขาทักยังไงบ้างครับพี่
ครับ
<laughs> เขาบอกว่าถ้าไม่รู้ออกกำลังเขานึกว่าไม่สบาย
มีวันหนึ่งไปเจอแดนเจอแบบทีมงานอะไรเงี้ยเขาบอกว่าพี่บีมไม่สบายหรอ
ค่ะ เออ
พี่เป็นมะเร็งวะ
อุ้ยทักแรง
ล้อเล่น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 นะล้อเล่นล้อเล่น
ไม่สบายอืม
ไม่แต่มันก็ลดเร็วจริงๆครับลดเร็วจริงๆในช่วงเวลาหนึ่ง
อืม
แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะคือ ผมคิดว่ามันไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วเราต้องตัดอาหารเลยทันทีผมคิดว่าเราควรทำร่างกายให้คุ้นชินก่
ค่ะ
อนที่ผมจะเข้า stage ที่แบบว่าลดน้ำหนักเยอะๆอะไรเงี้ยผมก็เตรียมร่างกายตัวเองก่อนแบบว่าออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อในระยะเวลาหนึ่งซึ่ง ระยะเวลาตรงนั้นอ่ะประมาณ4เดือนเหมือนกัน
อ
คือไม่ใช่อยู่ดีๆปุ๊บเฮ้ย
ืม
เออ
เราจะลีนแล้วเราจะแบบแล้วเราตัดทันทีทุกอย่างร่างกายพังอย่างนั้น
ใช่
แปลว่ามีการเตรียมตัวไว้ก่อนแล้ว
ไม่ได้ ใช่ผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมคิด
อืม
แล้วอย่างตอนนี้ล่ะคะพี่ยัง
ว่าอย่างนั้น
จะเมนเทน
เป็นอย่างนั้นอยู่ไหมหรือว่าแบบหรือว่า
หรือว่าปล่อยแล้ว
ก็คือตอนนี้ก็กินปล่อยมากขึ้นแต่ว่า
ชิว
เออ
ก็เรื่องของการบริหาร cardio หรือเรื่องของกับ weight training ก็ยังทำอยู่ครับแต่ว่าเราก็จะตามใจคือมนุษย์อ่ะมันก็
ๆไม่ออก
ผมคิดว่าการดูแลตัวเอง
ก็มันก็มีคนทำได้แหละแต่ว่าเราอะทำไม่ได้ไงเออแล้วก็บอกว่าเราก็แบบ ไม่ตึงมาก
ร่างทองมัน
อ่า
มีเขาเรียกอะไรฤดูกาลครับ
อ่
แป๊บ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 
มี season มี
า
high และ low ค่ะ
มันมี high และ low มี
เออ
high และ low
พี่ออยคาดหวังร่างทองใหม่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้ลีนแล้วต่อไปอาจจะเป็นกล้ามล่ำๆไหมคะ
โอ้ไม่เป็นไรอย่างนี้พอแล้ว
เขาถ้าเบื่อถามเขาจะจริงๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืม ไม่ค่อยชอบ
เขาจะแบบว่า
คือจริงๆให้มันแข็งแรงเขาจริงๆเขาจะมีช่วงก่อนหน้านี้ที่เขาเคยถ่ายละครจุดนัดพบช่วงนั้นจริงๆก็ลีนนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูกล้ามแน่นขนาดนี้จะดูแข็งแรงอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือจริงจังจริงแบบมีซิกแพคกางเกงเลยคือแบบใส่ไม่ได้แล้วเขาก็ทำท่าเหมือนแบบเราจะต้องโละกางเกงที่มีอยู่ทิ้งเอาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอก็ได้ใส่
อืม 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 เออ <laughs> เชื่อว่ามันก็จะกลับมาอยู่ค่ะ
เดี๋ยวมันก็คงกลับมาเพราะว่าจริงๆเขาไม่ได้อ้วนไงคือเขาก็เป็นแบบ
อืม
หุ่นปกติอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเขาอยากจะลอง challenge ตัวเองที่แบบ เป็นอย่างนี
คืออยากทำให้แบบจริงๆอยากเป็นแรงบันดาลใจนิดนึงเหมือนกันสำหรับคนที่แบบว่าเริ่มอายุเริ่ม40หรือว่า
้
แบบ เริ่มอายุเยอะขึ้นอ่ะแล้วเราก็เห็นเพื่อนเราแบบเอ้ยไม่บางทีไม่ได้สนใจตัวเองไม่ได้ดูแลตัวเองอาจจะแบบมีต้องทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะแบ่งเวลาหรือว่ามาดูเรื่องแบบว่าโภชนาการนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็ช่วยได้อาจจะไม่ต้องถึงขนาดเฮ้ยคุณต้องมีซิกแพคแต่ว่าคุณดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะครับ
อ่าอ่า แต่ลงรูปไปแฟนคลับก็แซว
อืม
กันเยอะมาก
ครับผม
ยังไงดี
ถ้าเผื่อไปถามเทรนเนอร์จริงๆแล้วรูปก็คือยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้ดีมาก
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆถ้าเผื่อไปดูดาราท่านอื่นอ่ะโหเขาทำได้ดีกว่านั้นเยอะแบบ lean มากแบบโหแห้งอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเขาจะมีถ่ายล็อต2นะคะ
อ่า
เขาจะลีนกว่านี้อีก
อ่า
อย่าเพิ่ง
กดดันกดดัน
ก็เห็น
จริงๆก็ต้อง อะไรนะครับ
ไม่จะมีถ่ายรอบสองจริงเหรอคะอันนี้แค่แซวกันเล่นๆ
อ๋อแซวแซวเล่นๆแซวเล่นๆ
แซว หลังจากลงรูปไปพี่ออยมีความห่วงมีความอะไรไหมคะที่แบบหรือว่า proud กับพี่บีมภูมิใจ
ภูมิใจ
ไม่ได้รู้สึกภูมิใจว่าแบบนี่ของฉันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าดีใจกับเขาที่เขาทำสำเร็จแต่ก็จะรู้สึกว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยสายตาคนที่มองมาก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง
เออ อ่า
ไม่ได้มองแต่หน้าแล้ว
แล้วต้องมีสะกิดไหมครับสะกิดพี่บีมเอาอีกแล้ว
แบบผู้ปกครองลูกผู้ปกครองที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็จะเข้ามาถามว่าพี่บีมทำยังไงพี่บีมทานอะไรพี่บีมเข้าฟิตเนสแบบบ่อยยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือกลายเป็นว่าบีมก็อาจจะเป็นเหมือนตัวอย่างที่ทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ยก็ดูได้ถ้าทำได้นี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็น อืมเป็น
ดูมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันเกิด
ไม่ กับพี่อ้ำเห็นว่าเลี้ยงฉลองวันเกิดคู่กัน
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมเออตอน ยังไง
ก็วันเกิดพอดีวันเกิดผมกับแดนแดนเขาจะวันก่อนหน้า2 วัน เราก็นัดกันวันตรงกลางครับเพื่อที่จะแบบว่าพูดคุยกันตัดเค้กอะไรอย่างเงี้ยนะครับเผื่อแบบคุยเรื่องงานอะไรใหม่ๆที่เราอยากจะทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
<coughs> ก็ดีครับเพราะว่า ไม่ได้ เรียกอะไรเป่าเค้กด้วยกันนานมากจริงๆความตั้งใจไม่ได้จะไปเพื่อที่จะฉลองวันเกิดแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจครับแล้วก็รู้สึก
อ่า
ดีที่เห็นน้องแบบดูแบบหุ้ยจะเป็น
เป็นพ่อได้แล้ว
ก็เรียกอะไรคุณพ่ออ่ะ
อ่า
ดูเขาแบบว่าดูเขามาชัวร์ดูเขาแบบว่า
ดูเป็นแพตตี้แบบ
ดู
อ่า
มีพุงออกมาอีก เราก็นึกถึงตัวเองตอนแบบอย่างนี้บ้างก็คิดถึงว่าแบบ
เออเหมือน
เนาะแต่ว่าไม่ไหวละ
ใช่แล้วเราก็ขู่เขาไงว่าเดี๋ยวต้องเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเตรียมตัวยังไง
เออ อ่า
แต่เขาขู่
บ้าง
เขาดูตื่นเต้นไหมคะ
อืม
ตื่นเต้นนะแดนเขาเป็นคนแบบว่าอินอะไรกับอะไรพวกแบบนี้เขา
อืม
เพิ่งไปคอนเสิร์ตด้วยกันมาเขาก็จะแบบถามมีอะไรมันก็มาถาม เราก็จะแบบว่า รับรองเดี๋ยวไม่ได้นอนเดี๋ยวอะไรเป็นอย่างเงี้ย
เอ ออันนี้ครู
มีขู่นิดนึง
แต่เราขู่เขาเขาขู่คืนไหมว่ารับขวัญหลานอะไรดี
เราเตรียมไว้อยู่แล้วนะ
อ๋
อ่
เตรียมไว้อยู่แล้ว
อ
เตรียมไว้แล้ว
า
เตรียมไว้แล้วเก่าที่เขาให้มาเนี่ยเอาคืนมา
<laughs>
ในมุมพี่ออยล่ะคะได้คุยกับคุณแม่แพตตี้ยังไงบ้างคะตอนนี้ที่เขากำลังท้อง
แต่แบบ
อ๋อ น้องแพทเขาก็จะกังวลเรื่องว่าต้องเตรียมอะไรไปวันคลอดบ้าง แต่พอมาปรึกษาออยก็เป็นคุณแม่สายแบบชิลไงเขาบอกไม่ต้องเตรียมอะไรเลย
อื ม อ่า
อืม
มีแค่นี้แค่นี้พออะไรอย่างเงี้ยน้อยมาก
ค่ะ
แล้วก็อย่างอุปกรณ์แบบเลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็คือมีของเล่นให้แบบ
อืม
เอาไปช่วยคุณแม่เลี้ยงลูกเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วออยก็พอจะมี
อ่า
contact กับร้านอะไรเงี้ยก็จะแนะนำว่าเออเนี่ยใช้อันนี้ดีอันนั้นดีทำไม
แดนเขาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะ
อ่า
อะ
เขาบอกว่าแบบ คือแพตตี้คือเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยเอามาไว้ก่อนแต่คือแดนเขาเป็นพวกแบบว่าถ้าเผื่อแบบเลือกอะไรก็เลือกสักชิ้นหนึ่งแล้วก็คือเขาไม่อยากให้บ้านเขารกมากอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่า
อ่า อืม
เขาก็จะคอยเตือน
แต่ ออยเข้าใจแพทเพราะว่าคนเป็นแม่รู้สึกว่าเผื่อเหลือดีกว่าเผื่อขาด
ใช่
ใช
ใช่ไหม่คือเราไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วลูกเรามันจะแค่ไหนอะไรเงี้ยเอามาก่อนไม่ใช่เดี๋ยวว่ากัน
เต็มบ้านไปหมดอะตอนเนี้ย
เออ
เดี๋ยวได้ใช้แน่นอนวันหนึ่ง
แล้วของมันน่าใช้ด้วยไงมันแบบมีแต่ของดูแบบทั้งสวยทั้งแบบดูมีฟังก์ชันมีอะไรอย่างเงี้ย
อืมได้พูดคุยเรื่องการแต่งหน้าหรือว่าลุคในการคลอดในวันนั้นแล้วหรือยังคะ
ออยบอกน้องเลยว่าสิ่งที่ต้องเอาไปคือเครื่องสำอาง
เออ
อย่างอื่นลืมไม่เป็นไร
เออ
เขาไม่ต้องหรอกเขาจ้างช่างไปแล้ว
อ่ะจริงเหรอ
ว่า
ล้อเล่นล้อเล่น
อันสุดท้ายค่ะพูดถึงน้องๆวันนี้พาน้องมาออกงานเป็นยังไงบ้างคะแฟนๆก็ติดตามกันมาเลย
คือไอวายิ้มตลอดเวลาเลยอะ
เออไอวาดูชอบ
เออ
ดูแบบยิ้มยิ้มยิ้มคืออาจ
เนาะ แต่ก็ไม่รู้เดี๋ยวโตขึ้นสติมาเต็มกว่านี้อาจจะแบบเปลี่ยนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็
ใช่ใช่ใช่
ดูไม่กลัวคน
ดูเขาชอบเหมือนกันนะเขาชอบ
แต่ว่าก็ชิ
เออดูไม่กลัวคน
นกับการ
กลัวคนเยอะ
เยอะแล้ว
จริงเขาชอบออกจากบ้าน
จริงๆ อืม
เออเวลาอยู่บ้านเขาก็เล่นปกติแต่ว่าพอรู้ว่าจะได้ออกจากบ้านคือแบบจะออกเดี๋ยวนี้จะต้องแบบไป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 พอขึ้น
เออ
ขึ้นรถนี่ก็ยิ้มแล้ว
รถสตาร์ท ไปไปใช่แต่พอรถเคลื่อนตัวก็คือยิ้มร่าเริง
อืม
อันนี้
อืม
ชอบ
คือไปสองคนเลยไหมคะพี่หรือว่า
เป็นสองคนเลย
เราคิดว่าเขาจะไปเที่ยวหรือ
ทั้งสองคนได้เลย
เขาจะไป
ใช
อ่
เที่ยว
่
าแต่ว่าก็ไม่ได้มีอาการที่กลัวคนที่แบบตอนเข้ามากลัวตรงนี้ไม่มีกลัวใช่ไหมคะ
จริงๆก็
ออยคิดว่าคนที่เข้ามารอเจอเขาว่าพอจะรู้ว่าเวลาเขาหาเด็กประมาณไหนจะไม่ได้จู่โจมเพราะว่าเด็กเล็กมากเขาก็คงไม่อยากจะทำให้น้องตกใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เขาก็เลยดูไม่ได้กลัว
อืมตารางงานของเด็กจิ๋วสองคนนี้ยาวไปถึงไหนแล้วคะพี่ออยค่ะ
ถึงไหนคะ
<laughs> ถึงไหนคะ
ยังได้อยู่ใช่ไหมคะ
ยังว่างอยู่เลยค่ะ
<laughs> แต่ก็เยอะ
เข้าได้รัวๆค่ะ
ว่าง
อ่า
จริงๆก็มีของทางมามิโปโกะเนี่ยแหละครับที่ ก็จองเขาไว้ตั้งแต่แบบว่าเขาเพิ่งเกิดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็
ยาวๆถึง 15
ยาว <laughs> ไปจนถึงพ่ออ้อมแบบผู้ใหญ่
ยาวไปถึง5 ปี โอเค <laughs> ได้กันยาวๆไปถึงนั้นเลย
เออ
นี่ก็ต้องขอบคุณทางลูกค้าแหละครับที่สนับสนุนแล้วก็เอ็นดูบ้านเรา
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
เอาเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขออินเสิร์ต